ปลาหมึกหอมครับพี่น้องครับหมึกหอมหมึกเนื้อครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆเข้าสู่ช่องไตยรัฐฉานไทยใหญ่ครับ วันนี้จะพาพี่น้องมากิน ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับปลาหมึกนึ่งมะนาวครับผมพี่น้องครับนี่ครับปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ มาช่วงค้ายินดียินโจครับตอนพี่น้องไต้กูก็ค่ะมามันแห้งกันนะอย่านำค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องครับมี ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับพี่น้องครับ เสียงรบกวนน่าจะเยอะหน่อยครับเพราะว่าที่สถานที่พวกที่ผมทำงานเพราะว่ามัน อยู่ติดถนนครับพี่น้องครับถนนใหญ่ครับพี่น้องครับ ก่อนกินก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆไตยรัฐฉานไทยใหญ่ด้วยครับ มาครับนี้ ข้าวสวยร้อนๆเลยครับแล้วก็ปลาหมึกนึ่งมะนาวร้อนๆเลยครับผม มาทานด้วยกันครับพี่น้องครับ เชิญน้ำ ร้อนมากครับ เป็นน้ำร้อนๆเลย มาค่ะกินน้ำเขาจมคาครับ กินปลาหมึก ครับ ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ปลาหมึกหอมครับพี่น้องครับหมึกหอมหมึกเนื้อครับ เสียงรถวิ่งไปวิ่งมาครับ อ๋อติดถนนครับพี่น้องครับติดถนนใหญ่ครับ ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผม ตอนดึกครับ 5 ทุ่มแล้วครับพี่น้องครับ เข้าตอนดึกครับ แซ่บแซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
จะไปถึงส่ง
สดน้ำเลยครับพี่น้องครับ <laughs> สดชื่น อร่อยจริงๆครับพี่น้องครับ น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง ชดน้ำเลยพี่น้อง เผ็ดมากพี่น้อง น้ำตาไหลเลยครับพี่น้อง ข้างหลายแท้พี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง พริกกินไม่ได้ครับพี่น้องเผ็ดแล้วครับพี่น้อง กินไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง อร่อยจริงๆพี่น้อง ปลาหมึกครับปลาหมึกหอมครับพี่น้องครับพี่น้องปลาหมึกหอมครับพี่น้อง นึ่งมะนาวสดๆครับพี่น้องครับนึ่งมะนาวสดๆครับพี่น้อง สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง น้องครับน้อง เกินไปหัวนะ เฮ้ย น้ำตามันออกเองอ่ะมันเผ็ดเนี่ย ห้ามไม่ได้อ่ะ เฮ้ย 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 สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กไตยรัฐฉานไทยใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ บ๊ายบายไปแล้วครับพี่น้องครับ